สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนำกันละกันครับผม สำหรับวันนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วกับทางด้านซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งพี่น้องครับ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ก่อนอื่นก็อย่าลืมกันละกันพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งนำแน่เด้อ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ จับเจ้าเขียวมาชำไว้พี่น้องครับเนาะ เจ้าดู่เขียวครับ สวยงามมากครับตัวนี้ครับ มาเบิ่งกันมาชมกันพี่น้อง มาใส่คอกชำไว้ก่อนพี่น้องครับ กำลังเป็นบ่าวเป็นแพ้วเนาะ รอขนคอเต็มจักหน่อยพี่น้องครับเนาะ สิได้ออกการส่งเข้าประกวดลองเบิ่งครับเนาะ ว่าสิเป็นจังใดครับ แต่ว่าหน่วยก้านดีพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ หน่วยก้านดี สีสวยครับ สีสวยงามครับ โอ้โห ขาแข้งต่อกับยาวดีเนาะ จับสวยจับงาม หุ่นดีหุ่นงามพี่น้อง เบิ่งหน้าตาโหงวเฮ้ง โอ้ หล่อเหลาเอาการครับเนาะ เป็นพระเอกอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็คือชำไว้ก่อนครับ รอขนครับ สูงยาวครับตัวนี้ครับ รอยสูงยาวครับ ต่อส่งดีครับนะ ขาแข้ง โอ้ย ใจเย็นๆไปก่อนเนาะพี่น้องครับ ช่วงนี้ไก่หนุ่มขึ้นใหม่หลายครับ ไก่หนุ่มขึ้นใหม่หลายพี่น้องครับ ช่วงนี้ แล้วเบิ่งครับ อู้ หางสั้นเต็งเล็งพุ้นนะ หางสั้นเต็งเล็ง โอ้ย หน้าตาหล่อเหลาเอาการครับเนาะ รอไปก่อนครับ เป็นอีกเรื่อง <laughs> สายลำซิ่งนี่คือเน้นหล่ออย่างเดียวพี่น้องครับ <laughs> ครับผมเนาะ รอขนคอเต็มจักหน่อยครับพี่น้องครับ ขนหางขนปีกกะเริ่มสุดแน่ ยังหนุ่มๆอยู่ แต่ว่าลอยดี ลอยสูง ลอยงามครับตัวนี้ครับ จับกระดูกดีครับเนาะ กระดูกแข็งดีครับ ไก่หนุ่มอยู่แต่ว่ากระดูกดีครับเนาะ เอา ฝากติดตามในกันแล้วกันพี่น้องครับเนาะ หนุ่มหมอลำซิ่งครับ ขอลาเพียงส่ำนี้กันแล้วกันครับผมเนาะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม